โอ้เอาละครับแล้วทัตสึมากิก็มานะครับ เดี๋ยวนี้เรามารีวิวตัวน้องกันเนาะแล้วก็มาจัด tier list น้องนะครับว่าอยู่ใน rank ไหนนะครับ โอ้ skill อลังการมาก
そのまま眠ってれば。
น้องน่ารักสุดๆนะฮะต้องมีไว้ครอบครองแล้วแหละ <laughs> บอกเลยร้องราคาดีมากฮะ
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง 30% บวกบวกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ RoV PUBG หรือว่า ROX รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจาก RLeng GiMiNG นะครับ
เอาละครับเพราะว่าผม RLeng GiMiNG นะครับแล้ววันนี้นะครับทัตสึมากินะครับก็มาแล้วเนาะซึ่งมาในตู้ rate up นะฮะก็อย่างที่ทุกคนคาดหวังนะครับมันใช้เหรียญเงินในการสุ่มนะครับก็ไม่ต้องเสียใจที่กลัวมันจะใช้เหรียญทองเนาะไม่เหมือนตู้ตัวไหนนะเอาผมสุ่มไปแล้ว <laughs> ตู้ reroll นะครับก็สามารถใช้เหรียญเงินได้เลยแต่มันมีข้อที่แบบว่าทำให้รียากนิดนึงคือมันไม่สามารถใช้ตั๋วทั่วไปสุ่มได้นะครับแต่ว่าจะต้องไปใช้ตั๋ว limited นะครับซึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูในร้านค้าเนาะนะครับแล้วก็เดี๋ยวจัด tier ของน้องให้ด้วยนะครับวันนี้นะครับแล้วก็ไปเดี๋ยวไปทดสอบเล่นน้องกันก่อนเลยดีกว่านะครับบอกเลยเนี่ยความจริงกับผมไปหาซื้อ ID มาให้แล้วนะครับแต่บอกเลยนะว่าราคาสูงมากนะครับผมก็เลยนะครับทดลองจะมาทดสอบให้ดู ในกิจกรรมของเขานะครับเขามีให้ทดลองเล่นฟรีด้วยนะครับก็กิจกรรมนี้มัน18วันเหรอตู้ rate มันกี่วันนะแป๊บนึงนะก่อนไปเล่นนะครับ ตู้ rate โอ้17วันผมคิดว่าน่าจะถ้าใครอยากได้จริงๆนะหาเหรียญเงินน่าจะทันเนาะแล้วก็เดี๋ยวมันมีเผื่อใครเติมนะครับก็มีแพ็คอีกเนาะผมว่ายังไงก็ได้นะครับถ้าใครจะเอาจริงๆนะครับแต่ผมว่าน่าจะไม่เปิดน้องเนาะเพราะตัว SSR ผมมี4ตัวแล้วนะครับ ผมคิดว่าผมรอจริงๆผมอยากได้กาโร่เนาะนะครับแล้วก็พวกแพ็คตั๋วทองตั๋ว limited นะผมว่าจะเก็บไว้ด้วยนะฮะมาเดี๋ยวเวลาทดลองเล่นแล้วก็แนะนำวิธีการเล่นหน่อยเนาะ ก็น้องเป็นตัวตีระยะไกลเนาะแล้วก็ไกลมากๆด้วยนะฮะไกลมากๆนะ ยังไม่สุด map นะเนี่ยไกลนะไกลมากไกลมากนะครับพอ ระยะไกลอ่ะนะครับเท่ากับเจนอสเลยอย่างทัตสึฟุบุกิจะเป็นระยะกลางเนาะนะครับแล้วก็อ่ะมาดูแนวทางการเล่นน้องเนาะก็เวลาโจมตีเนี่ยนะครับมันจะมีเกจนะครับเขาเรียกเครื่องหมายพลังจิตที่ตัวศัตรูเนาะเห็นไหมกลมๆเล็กๆนะครับถ้าเต็มเนี่ยนะครับ ถ้าเต็มเนี่ยเราจะใช้ skill R ได้นะครับแล้วมันเพิ่มจากการโจมตีธรรมดาหรือใช้ skill ทุกอย่างเลยนะครับเนี่ย พอเต็มปุ๊บ นี่เราจะใช้ skill R ได้ครับ ครั้งแรกเป็นโจมตีนะครับ กดครั้งอีกทีนึงมันจะเป็นแปลงร่างนะครับ เข้าสู่โหมดพลังจิตนะครับ
してあげる。
แล้วเวลาซูมกด skill R ไปเมื่อกี้เราได้4เขาเรียกว่าหอกพลังจิตนะครับเนี่ยเราจะได้4แต้มเนาะซึ่งเวลาเราจะใช้อันนี้ได้ในการโจมตีนะครับ โดยการกดค้างนะครับ แล้วเวลาเราใช้เนี่ยนะครับ เราจะได้เกจตรงพายุตรงกลางด้วยนะครับ ซึ่งเวลาพายุตรงกลางเต็มเนาะเราจะใช้ท่า R แบบว่าเขาเรียกว่าท่าใหญ่อะผมเป็นท่าพิเศษอีกทีหนึ่งอะนะทำให้มันโจมตีแรงมากเนาะอ่ะเรามาเก็บเกจกันต่อเนาะนะครับเก็บเกจพลังจิตให้เต็มเพื่อที่จะกด skill R แล้วได้หอกพลังจิตนะครับอ่ะมาแล้วปักแล้วเราก็ใช้ท่าหอกพลังจิตครับนี่นะครับทีนี้พายุตรงกลางเต็มนะครับเราก็กด R โจมตีแบบลูกใหญ่อีกรอบหนึ่งนะบึ้มบึ้มไปเลยนะฮะอันนี้คือเขาให้ทดลอง skill เนาะเดี๋ยวเราลองสู้กับบอสกันนะครับ
ヒーローか。
ซึ่งมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันก็เก็บเกจยากอยู่พอสมควรเนาะ อาจจะไม่ได้ combo ง่ายเหมือน ฟูบุกิผมว่าฟูบุกิ combo ไวกว่านะครับแต่ว่าฟูบุกิจะกดยากกว่าเยอะนะฮะ ทัตสึมากิเนี่ย คือถ้าติด skill R แล้วอ่ะผมว่ามันไวนะ เนี่ยอย่างแปลงร่างแล้วนะฮะมันจะเริ่มไวขึ้น
ライチもコイチも私がいないとダメなの。
บัง บัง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  ปับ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  หอกพลังจิต ปัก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  เก็บเกียร์ก่อนเก็บเกียร์
バカね。
ถือหลบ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  ก็อาจจะต้องหลบกันนิดนึงนะครับมา ปับ แล้วจะได้แล้วจะได้แล้วท่าพายุนะฮะ บึ้มเดี๋ยวมาดู ulti กันว่าจะสวยขนาดไหน ถือว่าเล่นง่ายนะเป็นตัวหนึ่งที่เล่นง่ายมากเลยนะครับ ต้องบอกเป็นตัวตีไกลที่เล่นง่ายเนาะเพราะว่าความจริงหลักๆตัวไกลเราก็ต้องอยู่ไกลเนาะต้องหลบ skill หน่อยนะครับ ปับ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  เล่นง่ายนะถ้าใครแบบว่าหาน้องอยู่อ่ะผมบอกเลยว่าเล่นได้เลยครับไม่ผิดหวังนะครับ เล่นง่ายเล่นดีมากนะฮะ
全員雑魚ね。
โอ้ ultimate อาเจ้ น้องน่ารักมากนะสายโลลินี่ต้องจัดแล้วบอกเลย
もう少しだけ強めにしてあげる。
ก็ราคาในตลาดตอนนี้อยู่ประมาณ500 ถึง 700เลยนะ โอ้เมื่อคืนผมหานะ
そのまま眠ってれば？
ตอนนี้รู้สึกขึ้นไป800แล้ว <laughs> มันรียากจริงครับแล้วคนต้องการตัวน้องเยอะนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่รีบเนาะยังไงก็เก็บทันตู้การันตีอยู่แล้วนะครับเพราะว่า18วันนะครับเราไปเก็บพวกลงบอสลงกิจกรรมผ่านด่านให้ครบ ดาวครบเงี้ยยังไงก็สะสมครบครับ มาครับต่อมาเรามาดูวิธีการหาตั๋วน้องดีกว่าตั๋วพิเศษตัวเนี้ยนะครับหาจากไหนเนาะก็อันเนี้ยตั๋วเนี้ยมันจะเป็นตั๋วสำหรับคนที่เติมเงินเข้าไปเนาะแล้วเอาเหรียญมาซื้อนะครับซึ่งเขาจะมีแพ็คขายอยู่ซึ่งเป็นแพ็คราคาคุ้มนะครับมีประมาณมีอยู่2แพ็คนะครับก็คืออันแรกเนาะแพ็ครับสมัครนะครับอันนี้เนาะ30เหรียญทองนะครับถ้าใครเติมพาร์ทรายเดือนอ่ะไอตัวรายเดือนนะครับก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับ10ใบเนาะนะครับ30เหรียญทองเนาะแล้วก็มีอีกอันนึงนะครับอันนี้จะอยู่ที่ อันนี้แพงหน่อยนะประมาณ200เหรียญทองเลย ถ้าใครงบน้อยผมมองว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ ได้น้องยังไม่ได้ซื้อมานี่ยังไม่ได้น้องด้วยนะครับได้มันตกเหรียญละ10นะประมาณเหรียญละ10แต่ว่าได้อุปกรณ์พัฒนาตัวน้องแล้วก็นี่ ได้ตัวอาร์มของน้องด้วยนะครับ แล้วก็มีแค่นี้นะครับแล้วก็ที่หนึ่งก็คือสามารถกดหน้าตู้ได้เลยนะครับตก วันละ8เหรียญนะครับอันนี้ก็ถูกเหมือนกันวันละ8เหรียญถ้าเทียบกับเมื่อกี้ ตกตัวละ10เหรียญเนาะนะครับก็ อันนั้นแพงกว่าแต่เนี้ยมันได้วันละครั้งเท่านั้นกดผมลองละนะฮะเมื่อคืน <laughs> นะครับก็วันนี้มาเดี๋ยวเราไปดู tier list กันดีกว่าเนาะ เอาละครับเรามาอัปเดต tier list กันต่อเนาะสำหรับ tier list ที่มีน้องทัตสึมุกิเข้ามาแล้วนะครับก็นะครับผมขออนุญาตเอาทัตสึมุกิเนี่ยนะครับขึ้นไป tier S เลยนะครับแล้วก็เป็น tier S อันดับ3ด้วยนะครับซึ่ง tier list วันนี้นะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนจาก tier list Open Beta นิดนึงนะครับเพราะว่าเราก็ได้เล่นมาระยะหนึ่งแล้วนะครับก็อันดับ1เนี่ยผมขออนุญาตเปลี่ยนจากไซตามะนะครับเป็นน้อง พ่อหนุ่มโซนิกนะครับเพราะอะไรนะครับอันนี้จากเหตุผลของผมเนาะนะครับจากที่เพื่อนๆหลายคนนะครับแล้วก็น้องๆหลายคนนะครับที่ได้เล่นนะครับแล้วก็ได้เคลียร์บอสโลกไปนะครับ ถ้าใครที่มีโซนิกเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าโซนิกเนี่ยเล่นง่ายขึ้นเยอะเนาะถ้ามีโซนิกเนี่ยนะครับในการเคลียร์บอสโลกเพราะโซนิกเนี่ยมี skill หลบหลีกเนาะที่สามารถหลบ damage ได้เกือบ100%เลยแล้วก็สามารถ blink ไปข้างหลังได้ทำให้เราเล่นสู้กับบอสได้ง่ายขึ้นเนาะส่วนไซตามะเนี่ยนะครับความจริงเป็นตัวที่แรงเล่นง่ายอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าพูดถึงบอสโลกเนี่ยโซนิกช่วยได้เยอะเลยครับ แล้วก็อย่าง ทัตสึมุกิเนาะอย่างที่เราไป test กันเมื่อกี้นะครับตอนเนี้ยนะครับที่ผ่านมานะครับยังไม่มีตัวตีระยะไกลตัวไหนที่แบบว่า damage จ๋าๆแล้วก็เล่นง่ายเท่ากับทัตสึมุกิและนะครับอย่างฟูกิเองก็เป็นตัวที่บอกเลยว่าไม่เชิงว่าเป็นตัวตีไกลนะเพราะว่าเป็นตัวตีระยะกลางนะครับแล้วก็ ต้องใช้ฝีมือแล้ว combo ในการ combo skill ให้แบบต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับถ้าโดนขัดทีก็ถือว่าสะดุดไปเลยนะครับก็เลยขอยกเป็นอันดับ4เนาะและอีก2ตัวนะครับตัวซอมบี้แมนเนาะก็เป็นตัวหนึ่งที่เล่นง่ายเหมือนกันแล้วก็ ตีใกล้ถ้าตีไกลได้ skill เยอะเนาะเพราะว่าสามารถสลับเป็นตีใกล้กดได้2 skill ตีไกลกดได้2 skill เนาะนะครับแล้วก็มี skill counter ด้วยนะครับตัว ซอมบี้แมนนะครับแล้วก็เจนอต ตัวฟรีประจำเกมนะครับก็บอกเลยว่าเล่นง่ายเล่นดีเนาะเอาน้องใครสายฟรีเนี่ยไม่อยากสุ่มหานะครับก็เอาน้องเป็นตัวหลักได้เลยเนาะนะครับนะครับตัวนี้ก็เล่นง่ายนะครับแล้วก็ต่อมาอันดับ A ก็ขออันดับ1ก็ขอให้เป็นปู่แฟงเหมือนเดิมนะครับความจริงปู่แฟงเนี่ยเก่งนะครับอย่างที่น้องๆบอกเลยนะครับแต่ว่าต้องใช้ฝีมืออย่างนะครับเพราะว่าเป็นสายเคาน์เตอร์เนาะนะครับก็ต้อง กดแม่นๆนิดนึงนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ อย่างปูริบูริก็เป็นตัวแท้งนะครับ อย่างเมทัลไนท์ก็เป็นตัวตีระยะไกลนะครับ อาจจะเล่นไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า skill มันจะช้าๆนะครับ ตัวจริงยิงระยะไกลของจริงนั่นแหละ เอาจริง skill คล้ายๆแบบว่า ยิงแล้วก็มีปูพื้นคล้ายๆทัตสึมากินะครับแล้วก็ต่อมานะครับ อันนี้สำหรับเพื่อนๆน้องๆหลายคนที่ถามมาว่าตัว SR เนี่ยนะครับเพราะตัวไหนพอจะเล่นได้นะครับ ถ้าตัวที่พอจะเล่นได้ 2 ตัวเลยนะครับ เอาจริงถือว่าเก่งเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็จะมีตัวลิลี่นะครับ กระบอง 3 ท่อนเนี่ยนะครับ มีโจมตีได้หลบได้นะครับ แล้วก็มี skill heal ด้วยนะครับ อันนี้จุดเด่นของเขา แล้วก็อีกตัวหนึ่ง Golden Ball นะครับ เป็นตัวตีระยะไกลนะครับ ตัวทำ damage ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับ ที่เหลือก็พอที่เหลือเหลือนะครับ ก็พอเล่นได้พอถูไถไปนะครับเพราะว่าที่เหลือเนี่ยเอาจริงผมยังไม่ได้เล่นมากเท่าไหร่ยังไม่ได้จับมากเท่าไหร่เนาะก็ถ้ามีใครมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากแชร์ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์มาบอกได้นะครับ ก็ tier จากความคิดเห็นส่วนตัววันนี้ แล้วก็จากมุมมองที่ไปดูกับเพื่อนๆในกลุ่มมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็มาแชร์ข้อมูลแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย